อัดดีนุนนาซีฮะห์ ศาสนาคือการตักเตือน เข้ามักริบ วันอังคารที่สิบสี่เดือนยูมาดุลอาคิรฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เดือนยูมาดิลอาคิรนี่เป็นเดือนที่หกนะ ของปฏิทินอิสลามเดือนที่หนึ่งมุฮัรรอมเดือนที่สองซอฟัร เดือนที่สามรอบิอุลอาวัล เดือนที่สี่รอบิอุลอาคิร เดือนที่ห้า ยูมาดุลอาวันเดือนที่หกก็ยูมาดุลอาคิร จบเดือนที่หกจะเป็นเดือนที่เจ็ดคือเดือนรอยับ แล้วก็เดือนซะบานแล้วก็รอมฎอนก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ วันเวลามันผ่านไปเร็ว ปฏิทินสากลวันนี้วันจันทร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองคริสตศักราชสองพันสิบเก้า เข้าเวลามักริบ สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีนะ วันเวลาผ่านไปอย่างเร็วแต่ผลงานของเรานั้น ถ้ามันไล่ตามไม่ทันวันเวลามันจะลำบาก เพราะว่า เขาให้มาอยู่บนโลกดุนยานี้เพียง ชั่วครู่ชั่วคราว ชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ยหมายความว่า เรา จะ ไม่มีวันรู้เลยว่าไอ้ชั่วครู่ของเราเนี่ยมัน กี่ปีกี่เดือนกี่วันเราไม่รู้ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราจะอยู่บนดินหรือเราจะอยู่ใต้ดินตรงนี้ถ้าคิดใคร่ครวญแล้วเนี่ยนบีบอกว่าเป็นคนที่ฉลาด ก็มีซอฮาบะห์นะ ถูกทดลองเขาเรียกทดสอบจากนบีรู้ไหมว่าใครคือคนที่ฉลาดที่สุดซอฮาบะห์บอกไม่รู้อ่ะอัลลอฮ์และรอซูลน่ะรู้ดี ซอฮาบะห์ก็ไม่อยากจะเดาอ่ะนบีก็บอกว่า คนที่ รำลึกถึงความตายและเตรียมตัวตายคือคนที่ฉลาด ส่วนคนอื่นๆเนี่ยถ้าว่ากันตามโปรแกรมนี้สโลแกนนี้โง่ทั้งหมด เออทำไมล่ะคำพูดของนบีเนี่ยมาจากอัลลอฮ์ย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าจะถกขึ้นเวทีกันมันก็ มันก็กินขาดอยู่แล้วนะ การที่เราอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยอยู่เพื่อทำข้อสอบทำคะแนนเพื่อผ่านไปสู่โลกหน้าจะได้ประสบความสำเร็จ ทีนี้เราจะมาเอาแค่ความสำเร็จบนโลกดุนยาเนี่ยมันไม่สำเร็จหรอกครับ ก่อนๆชัยรอนเคยบอกไว้ว่าโอ้โหลงทุนทำมาหากินนั่นเหน็ดเหนื่อย อิบาดะห์เรื่องละหมาดเรื่องศาสนาไม่สนใจ กูจะเอาดุนยาให้ได้อย่างใจที่กูต้องการก็ทำนะทำชนิดแบบทุ่มเท มันก็ได้มาแหละอัลลอฮ์ให้ได้บ้านสวยๆได้รถงามๆนะได้มีลูกเขยลูกสะใภ้มีธุรกิจโอ้คล่องตัวไปไหนมาไหนคนยกย่อง นะเปิดประตูรถทีหนึ่งเสียงแทบไม่เกิดปิดประตูเนี่ยเสียงมันนิ่มเหลือเกินเพราะรถหรู แล้วก็ คนก็นับหน้าถือตา อยู่อีกไม่กี่วันก็เอาเงินไปให้โรงพยาบาลเอกชน และในที่สุดก็นอนบนบีดุลติดม่านสวย ก็ทำไว้แล้วแหละทำทำดีทำถูกทำไว้ให้ลูกให้หลานหรือเปล่า ชัยรอนจะขอฟันธงเลยว่าไอ้ที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำดีทำเลว เพราะว่าที่แกทำมาเนี่ยแกไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์เลย ไม่มีการละหมาดไม่มีการยืนหยัดด้วยด้วยกับสิ่งที่ชัดเจนนะ ไม่ไม่เอาศาสนาเพียงแต่อยู่ก็ขอให้อยู่ในสังคมแบบหรูแบบเลิศนี่แหละคนโง่ตามที่นบีว่า นะต้องเข้าใจด้วย คือเราจะขยันทำมาหากินจะร่ำจะรวยไงไม่มีปัญหาทำได้แต่อย่าลืมว่าวันหนึ่งก็คืนหนึ่งมีละหมาดห้าเวลา ถ้าเจียดเวลามาละหมาดไม่ได้ถามว่าไอ้เวลาที่ทำมาหากินทำไมทำได้ นี่แสดงว่าถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยดุนยานี่มึงใหญ่กว่ากูไงวะ เราจะรู้สึกไงฮะ เราจะรู้สึกไงเฮ้ยดุนยานี่ใหญ่กว่ากูเหรอนี่มึงไม่มึงเห็นกูเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วหรือไง กูกำหนดข้อสอบให้มึงเพื่อจะทดสอบหัวใจอ่ะ อัน แก่กล้า หัวใจที่แข็งแกร่งของมึงเนี่ยแต่มึงไม่ยอมไม่ยอมน้อมตน อันนี้ก็ ผลลัพธ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราถูกห่อด้วยผ้า นะ แล้วก็ลงลงไม้ละบ้านเราอะนะลงไม้แล้วก็ดินก็กบ แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกทีนี่หมดแล้วกูก็มีแค่แค่นี้แหละหมดแล้วกูนะดุนยาที่ทำไว้ก็ยังไม่ได้เสวยสุขเท่าที่ควรแต่มันจบเสียก่อน ฉะนั้นต้องเข้าใจต้องมองโลกออกมองศาสนาออกมองความเชื่อออกเรียกว่าต้องคิดเป็นต้องวิเคราะห์เป็น จึงจะอยู่บนโลกดุนยานี้โดยไม่ขาดทุนวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะซอฮบิฮิวะซัลลัม